สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Zombie นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง mission สุดท้ายใน Modern Warfare Zombie ที่อัปเดตเข้ามาในช่วง Season 5 Reloaded รวมไปถึงการเชื่อมโยงกันกับภาค Black Ops 6 นะฮะ ที่ทาง Call of Duty เองก็ปล่อยวิดีโอ Cinematic Trailer ของ map ถัดมา map ที่ 2 นะฮะ ที่ชื่อว่า Liberty Fall แน่นอนว่าในวิดีโอนี้เราจะ spoil กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะงั้นขออนุญาตแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะ ตรงนี้สำหรับใครที่ต้องการที่จะอยากลองเล่น mission นี้เองก่อนนะฮะ อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตสรุปเนื้อหาที่เกิดขึ้นภายในด่านสุดท้าย mission สุดท้ายของ Operation Deadbolt กันสักนิดนึงละกันนะฮะ ดรเอวาเจนเซนเนี่ยตัดสินใจที่จะร่วมมือกับ Ravenov นะครับ คือเหมือนจะมีการพูดคุยกันมากขึ้น หรือว่ามีการเปิดใจกันมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ช่วง mission ก่อนๆหน้านี้จะสังเกตได้ว่า 2 คนนี้เหมือนกับมาทำงานแล้วเรเวนอฟเองก็พยายามปิดบังเรื่องของต้นกำเนิด หรือว่าชาติกำเนิดของเอวาพอสมควรนะทำให้มันมีการ เคลือบแคลงใจแล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ได้ร่วมมือกันหรือว่าเปิดใจให้กัน ทำให้เรื่องส่วนตัวมันเข้ามามีบทบาทในการทำงานร่วมกันนะฮะแต่ใน mission นี้นะครับดูเหมือน 2 คนนี้เขาจะพักเรื่องพวกนั้นแล้ว แล้วก็คุยกันมากขึ้น แล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นดรเจนเซนเลยตัดสินใจที่จะเชิญเขาเข้ามาร่วม operation นี้นะรวมไปถึงตั้งใจที่จะให้เดดโบเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนั่นก็คือการที่จะตัดขาดกับ Entity แล้วก็ปิด Dimension Rift ที่เปิดขึ้นในเมืองแห่งนี้นะฮะ ผมเดาว่าก่อนหน้านี้ที่มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเชื่อมโยงกันระหว่างตัวเขาเองกับ Entity หรือว่าความสามารถในการใช้พลังของเขานะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ยมันแรงยิ่งขึ้นความผูกพันหรือว่าการที่เขาสูญเสียสติ หรือการควบคุมตัวเอง หรือว่านิมิตอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันรุนแรงยิ่งขึ้นเลยทำให้เธอตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อหยุดมันสักที ในช่วง mission นะครับ ตัว quest เนี่ยจะให้เราเดินทางไปยังที่ต่างๆ ที่มีความทรงจำของดรเจนเซนในช่วงวัยเด็กนะครับ มันเป็นการปะทะกันระหว่างคน หนึ่งคนกับอีกหนึ่งหลาย ๆ ชีวิตเข้ามาปะทะกันในห้างเดียวนะทำให้มันมีเรื่องของความทรงจำปะปนกันไป เพราะตัว Entity เองเนี่ยเขาก็พูดถึงตัวเองว่าเป็น V มากกว่าที่จะเป็นคนคนเดียวนะครับ มันเป็นหลาย ๆ สิ่ง ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันแทนค่าใครหรือตัวอะไรกันแน่ แต่โดยในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในช่วง boss fight เนี่ยเราจะได้ยิน คำพูดหรือว่าประโยคที่เหมือนสื่อใจความสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้เหมือนประมาณว่า Entity เนี่ยต้องการที่จะปกป้องดรเจนเซนนะครับ ต้องการที่จะปล่อยให้เหล่าอสุรกายหรือว่าสิ่งผิดปกติจาก Aether Rift ที่มาจากอีกมิติหนึ่งเนี่ยหลุดเข้ามาในโลก ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่จะปกป้องดรเจนเซนนะฮะจากคนที่ชื่อว่า Shadow Smith หรือว่า Shadow Man นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทใน Call of Duty ในจักรวาลก่อนๆหรือว่าไทม์ไลน์ก่อนๆพอสมควรเหมือนกัน เอาเป็นว่าเรายังไม่ขอลง detail ในส่วนตรงนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าดรเจนเซนกับ Entity ได้ตัดขาดกันแล้ว แล้วดรเจนเซนเองก็มีความสามารถในตอนนั้นที่จะปิด Aether Rift ลงได้นะฮะ ถือว่า Operation Deadbolt ได้ complete นะครับ จบสิ้น แต่ว่ามันไม่มีเขียนบอกอะไรประมาณนั้นเท่าไหร่นะครับ คือพอเราสู้ boss fight เสร็จปั๊บมันตัดเข้า cutscene เลย ทีนี้ส่วนของ cutscene ผมขออนุญาตที่จะเล่าไปพูดไป pause วิดีโอไปด้วยแล้วกันนะ เพื่อให้เห็นเป็นฉากๆฉากๆไปนะฮะ ก็อย่างแรกสุดเลยก็คือเริ่มมาที่เราตัด time skip มาที่ 3 เดือนหลังจาก Operation Deadbolt นะครับ เราเจอดรเจนเซนเหมือนมาพักอยู่ในห้องสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรอยู่เต็มเตียงไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็เรเวนอฟมีสายเข้ามานะฮะ
Ah, checking up on your daughter.
I wanted to say hello, to ask how you are doing.
I'm on my best behavior. Promise.
อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงประโยคสนทนาของสองคนนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ reaction ของทั้งคู่ด้วยนะครับเรเวนอฟเนี่ยก็เหมือนกับโทรเข้ามาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบนั่นแหละ แต่ว่าเจนเซนเนี่ยเขาตอบไปเหมือนกับค่อนข้างน่ารักนะครับ ว่ามาเช็คว่าลูกสาวทำอะไรอยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะซึ่งจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นมันใกล้ชิดมากๆนะครับ แทบจะไม่มีเรื่องของเขาเรียกอะไรความเคลือบแคลงใจมาเป็นตัวกั้นแล้วนะครับ แล้วก็เอกสารที่อยู่ณตรงหน้าตอนนี้เนี่ย จะเป็นหนึ่งใน Wonder Weapon หลายคนน่าจะมีโอกาสได้ลองใช้แล้วนะครับ กับ Wonder Wolf DG2 นะฮะ ด้านซ้ายมือเป็น Blueprint ของอะไรก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ทำข้อมูลอะไรมาเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่spot on ดูแล้วเนี่ย เป็นเหมือนเครื่องมือมาแต่ก่อนแต่เก่าแล้วนะครับคือเอกสารที่เห็นนะตรงนี้รวมไปถึงอะไรก็ตามเนี่ย มันดูมีสภาพที่มันมีขาดชำรุดยุ่ยนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นของเก่าเมื่อหลายสิบปีก่อน หรือว่าในโปรเจกต์ก่อนๆ แต่นั่นแหละ
Promise.
A lot has happened.
อ่ะแทบจะทันทีผมขออนุญาต pause ต่อนะครับ โปรเจกต์ Janus นั้นหลายๆ คนคงทราบดีนะครับ จากใน Call of Duty Black Ops Cold War นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ Edward Richtofen นั้นเป็นคนตั้งใจทำขึ้นมานะฮะ ซึ่งก็จะเกี่ยวโยงไปกับกลุ่ม Requiem ในวิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้มีการ cover ไปแล้วนะครับว่าชะตากรรมของ Requiem รวมไปถึง Edward Richtofen นั้นมีความขัดแย้งกันยังไง แล้วก็จะไปเกี่ยวข้องกันยังไงใน Black Ops 6 ก็มี cover up ในส่วนนั้นลงแล้วไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราค่อนข้างตื่นเต้นเลยตอนนี้ที่หลาย ๆ อย่างมันพยายามจะเชื่อมโยงต่อกันนะฮะ บนแฟ้มเอกสารเขียนว่า Incident Report Liberty Fall นะครับ ก็เป็นการรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมือง Liberty Fall นะครับ หรือเกี่ยวข้องกันกับโปรเจกต์ Janus นั่นเอง
Happened. It has taken a while to
ตัวเปิดแฟ้มมานี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นรูปของ Edward Richtofen นะครับ ส่วนในทางขวามือเป็นเอกสารแบบบทสนทนานะครับคำต่อคำเลย ถูกเขียนไว้เมื่อวันที่ 23 เดือน 2 ปี 91 นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงหลังจาก map ของ Terminus Island นะครับ ก็ยังไม่รู้อะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงทั้งคนเขียนและคนคุยกันด้วย ผมไม่สามารถซูมแปลแล้วเดี๋ยวเอาไปปะติดปะต่อ เดี๋ยวคงจะขออนุญาตทำในวิดีโอถัดไปทีละกันนะฮะ
process it all.
Process it all. Who are you and what have you done with Ravenov?
So what are your plans? What is next for Dr. Jensen?
ยังเห็นได้ว่า Ravenov ยังคงจะ respect Jensen นะครับ ยังคงมีการเรียกด็อกเตอร์เจนเซนอยู่นะครับ แล้วก็มีการถามไถ่ถึงจุดถัดๆไปที่เธอตั้งใจจะดำเนินการหรือว่าดำเนินการวิจัยนะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่
You are checking up on me.
Eva.
<laughs> Chill out. I'm glad you called. I tried the whole vacation thing, I really did. But I needed to keep my mind occupied. I kept thinking about Miller's report. I'm visiting the site of the localized incursion she survived as a child.
ถัดมาในส่วนของ Dialog ตรงนี้นะครับ เราพอจะรู้แล้วว่าเอกสารที่อยู่ในมือของดรเจนเซนนั้นที่มาที่ไปยังไงนะครับ ก็มาจาก Miller นะครับ Miller เนี่ยเป็นหนึ่งใน NPC ที่สนทนากับเราผ่านทางสายวิทยุทางเสียงขึ้นเสียงวิทยุอย่างเดียวนะครับใน Modern Warfare Zombie นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับในส่วนของโปรเจกต์ Janus เนี่ยแหละ แล้วก็ทำให้เธอมาอยู่ที่นี่นะครับ จริงๆแล้วเธอได้รับการเขาเรียกว่าอะไรพักร้อนเหรอ หรือว่าการไปผ่อนคลายหลังจากช่วงของการเสร็จ mission อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเธอก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่ได้ทำตัวให้ว่างอะไรสักขนาดนั้นนะครับ ก็พยายามมาตามต่อในส่วนของสิ่งผิดปกติที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ หรือว่าที่มันเกี่ยวกันกับการผ่ามิติอะไรพวกนี้นะฮะ
Liberty Falls is even more of a one-horse town than I'd suspected.
Ava, listen.
ซึ่งจังหวะนี้ผมก็ค่อนข้างจะจับสังเกตได้นะครับว่าทันทีที่ดร.เจนเซนพูดถึงที่อยู่ของสิ่งที่เธอกำลังตามหาอยู่ หรือแม้กระทั่งที่ที่เธออยู่ตอนนี้นะครับ พอพูดถึง Liberty Falls ปั๊บ เรเวนอฟค่อนข้างที่จะเอ๊ะทันทีเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า เธอไม่ควรอยู่ที่นั่นนะครับ มันไม่ปลอดภัยนะครับ
You must leave that place. It is not safe.
อ่ะแล้วก็จังหวะที่เอวาหรือดร.เจนเซนหันมาจากทางมุมกระจกเนี่ย จะสังเกตได้ว่าเธอตานั้นมีสีนะครับ ก็แน่นอนแหละ มันน่าจะแปลว่าเธอยังคงเชื่อมต่อกันกับ Aether Rift นะฮะ
You there? Ava!
Mother? Is that you?
Ava. Ava! Ava!
อ่ะก็ซีนนี้ก็ถือได้ว่าเหมือนกับเฉลยแล้วก็ทำให้ขนลุกกันนิดสักนิดนึงนะครับเพราะกลายเป็นว่าตอนนี้เอวาเนี่ยมาอยู่ที่ Liberty Falls ที่เกิดเหตุหรือว่าที่ที่เธอคิดว่าน่าจะหาเบาะแสเกี่ยวกับรายงานเพิ่มเติมได้พอดีนะครับ แล้วก็เราจะขอย้อนกลับมาในซีนกระจกอีกทีหนึ่งนะฮะ จะสังเกตได้ว่าจะมีใครสักคนเราไม่แน่ใจในส่วนของเพศเนาะแต่ว่าเป็นเงาดำๆที่เหมือนใส่หมวกด้วยนะครับ อยู่ด้านในของกระจกเนาะซึ่งพอเราพูดถึงว่าใครสักคนที่ใส่กระจกในซีรีส์ของ
Chill.
Modern Warfare แล้วก็มีชื่อคนคนนั้นเคยเอ่ยมาแล้วครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็มีอยู่รายเดียวนะก็คือ Shadow Man นะครับ หรือว่า Shadow Smith นะครับที่ทาง Entity เคยกล่าวขึ้นมาว่ามันตามล่าตัวดร.เจนเซนอยู่นั่นเอง แล้วผมก็จะขออนุญาตมาต่อในส่วนของ Cinematic Trailer ของ Map Liberty Fall ใน Call of Duty Black Ops 6 นะฮะ มันมีเพลงอยู่ เพราะงั้นผมขออนุญาตข้ามในส่วนเพลงไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ตอนต้นของ trailer เนี่ย เอาจริงหลายๆคนสามารถไปดูได้แหละ ก็จะเป็นซีนที่ริกโทเฟนนั้นอยู่ในสวนกับครอบครัวนะครับ ค่อนข้างที่จะดูสุขใจแล้วก็สบายใจกันมากเลยนะครับ บรรยากาศดีๆ อุณหภูมิ แสงแดดอะไรดีๆ ชิลๆนะครับ แต่ความสุขก็เหมือนจะหายไปอย่างรวดเร็วยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าทางคุณเมียเนี่ยเหมือนเธอบอกว่าเธอค่อนข้างจะหนาวปะก็เลย <laughs> ริกโทเฟนเลยจะลุกไปหยิบผ้าห่มหรือว่าเป็นผ้าอะไรมาคลุมอะไรสักอย่างนะครับ ก็นั่นแหละฮะแต่ตรงนี้สังเกตได้อยู่นิดนึงนะครับว่าเขาเจ็บหน้าอกด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ ซึ่ง ก็จะสังเกตเห็นได้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจตรงต้นคอนั่นเองนะก็คือมีรอยแผลเป็นอยู่นะครับ ตัดภาพกลับมาก็ ครอบครัวนั้นอยู่ในกองไฟแล้วนะฮะแล้วก็ซีนนี้หลอนมากนะครับบอกตามตรงเลยว่าหลอนมากๆแล้ว เอามาทำเป็น thumbnail อีกต่างหากนะครับผมรู้สึกเลยว่า Treyarch เขาค่อนข้างจะ cooking พอสมควรนะครับเกี่ยวกับความหลอนของ Zombie ในภาค Black Ops 6 นี้นะฮะก็กลายเป็นว่าทั้งหมดมันเป็นความฝันนะครับซึ่งเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะฮะ อยู่บนเตียงโดยที่สภาพการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับ ชุดนอนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูถึงความอิดโรยแล้วก็การค่อนข้างจะลุกขึ้นมาจากเตียงเนี่ยสังเกตได้ชัดเลยว่าเขายังอยู่ในที่ที่มันใกล้ๆกับที่ทำงานหรือว่ากลับมาจากที่ทำงานในสภาพนี้แล้วก็นอนเลยนะฮะ ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจนิดนึงนะครับก็หัวเตียงนะครับมีรูปของเขาแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วก็ทางด้านขวาล่างเนี่ยมันก็เหมือนกับมีสถานที่ location บอกเนาะว่าเป็น Liberty Falls นะครับ West Virginia วันที่ 18 เดือน 2 ปี 1991 ระยะเวลาชั่วโมง 1,500 ชั่วโมงนะครับ มีเรื่องให้ point out ตรงนี้ 2 เรื่องด้วยกันนะหลักๆเลยคือ 1 วันที่นะครับวันที่เนี่ยเป็น 1 วันก่อนเหตุการณ์ Terminus Island นะครับ Terminus Island เป็น map แรกของภาค Black Ops 6 เนาะ Liberty Falls จะถือว่าเป็น map ที่ 2 นะครับเพราะงั้นการดำเนินเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะ เรียกได้ว่าใกล้กันมากๆเลยนะครับแต่ก็คงจะให้แนะนำเล่น map ตามลำดับของมันนั่นแหละทีนี้เราพอจะเขาเรียกว่าอะไรดีมีหลักฐานหรือว่ามี ประเด็นที่อาจจะคลายข้อสงสัยได้บ้างแล้วนะว่าทำไมดร.แพ็คถึงไปช่วยกลุ่ม Requiem ที่โดนจับที่ Terminus Island ในวันที่ 19 เดือน 2 ปี 1991 นะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ Liberty Falls ก่อนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่ 2 ที่พูดถึงในวิดีโอนี้นะครับก็เป็นเรื่องของตัวนับชั่วโมงนะฮะ 1,500 ชั่วโมงมันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะฮะเอาตัวชั่วโมงมาหารด้วย 24 เนาะ 1,500 หาร 24 เราจะได้ 62 วันนะครับ 2 เดือนก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นผมยังไม่ได้ไป research ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเอามาต่อกันวิดีโอถัดไปนะฮะขออนุญาตด้นสดอะไรเท่าที่มันเป็นไปได้ไปก่อนนะครับเอาจริงๆ trailer นี้เพิ่ง drop เมื่อคืนของวันที่ผม record วิดีโอนะตอนนี้เลยนะครับก็ถือได้ว่ามีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันเยอะพอสมควรนะฮะใครที่เล่น Call of Duty Zombie ภาค Modern Warfare 3 ยังไม่จบหรือยังไม่ถึงไหนเนี่ยเราอยากมาตามติดเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ catch up กันนิดนึงนะครับหรือว่ามาตามดูวิดีโอผม recap กันสักนิดหน่อยก็ได้นะฮะ
Warning. Dimensional breach in progress.
Sublevel 10, report.
Something's wrong with Sam. Dimensional breaches are occurring across
ก็ผมขออนุญาต พูดถึงในซีนนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็มีเสียงประกาศเตือนมาว่า Dimension Breach นะครับ หรือคือแตกออกหรือว่าถูกฝืนฝ่าฝืนข้ามมายังมิตินะครับ ซึ่งหัวเตียงใกล้ๆเตียงเนี่ยมีแบบจอพร้อมสื่อสารพูดคุยกันเลยนะครับ ก็ติดต่อไปยัง Sub Level 10 นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวด็อกเตอร์ที่อยู่ในจอนะครับ ก็บอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับแซมนะฮะแซมในที่นี้ผมยังไม่อยากฟันไปว่าเป็นซาเมนต้านะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นใครสักคนก็ได้นะครับ จริงๆ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ดีที่จะเกี่ยวข้องกับซาเมนต้านะครับ แต่ว่าหลายๆหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เราเข้าใจนะตอนนี้คือเธอจากเราไปตั้งแต่ในBlack Ops Cold War ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
the facility.
แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมขำมากกว่าจะ hype นะครับว่าแม่งหัวเตียงแม่งเนี่ยมีปืน Wonder Weapon อยู่นะครับ <laughs> ซึ่งก็เมื่อกี้เราก็พูดถึงปืนนี้ไปแล้วรอบนึงนะฮะ แล้วก็นะฮะแม่ ก็สมก็เป็นลิกโทเฟนมั้งก็ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
Secure your stuff. I'll handle Sam myself.
อ่ะก็ในจอเมื่อกี้นี้นะครับ เหมือนมีบางอย่างโผล่มาด้านหลังตัวด็อกเตอร์ ที่ใส่แว่นเนาะแล้วก็ ทำให้เขาหายไปนะฮะก็เราไม่ได้เห็นเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะ เนื่องจากจอมันขาวดำเนาะ อ่ะก่อนจะไปในซีนถัดไปนะครับ จังหวะนี้เราได้เห็นอะไรที่มันเชื่อมต่อกันกับ cutscene สุดท้ายของ Mission Ascension นะครับ ซึ่งก็คือกระจกตัวนี้นะครับ ซึ่งยังไม่มีอะไรค่อนข้างจะชัวร์ว่ามันเป็นกระจกตัวเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใช่อย่างแน่นอนเลยนะฮะ
Blanchard, secure the command post.
ที่ไหล่ซ้ายของเจ้าที่คนนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตราของ Project Janus นะครับ ไม่ได้มีdetail อะไรเยอะเท่าไหร่ แต่ผมอยาก point out ไปว่า เขาเป็น Security ของโปรเจกต์นี้อีกทีนะฮะ
Call in response teams. Get Liberty Falls locked down. Copy?
Copy.
แล้วก็จากซีนเมื่อกี้นี้รวมไปถึงซีนนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่าคฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ใหม่เอี่ยมนะฮะในเวลาเดียวกันมันดูเหมือนอยู่ในสภาพที่มันค่อนข้างจะ ผุพังด้วยซ้ำนะครับ ต้นไม้ที่ตายแล้วอยู่กลางคฤหาสน์ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารสนิยมอะไรของฝรั่งเหมือนกันนะปลูกต้นไม้ในบ้าน ผนังและทางเดินต่างๆ ดูผุพังนะครับ ก็ เดาได้ว่านี่เป็นเพียงเขาเรียกว่าอะไรเป็นแคมป์ในการวิจัยหรือว่าเป็น สถานที่ในการที่เหมือนกับมา observation สิ่งสิ่งหนึ่งหรือทดลองอะไรแบบหนึ่งที่ที่แห่งนี้เนี่ยมีเพียงเพื่อปกปิดเท่านั้นไม่ได้กะตั้งใจว่าเอาไว้อาศัยอยู่จริงจังสักเท่าไหร่นะฮะ
Richtofen, yes. Director Project Janus! Emergency override!
อ่ะก็จังหวะนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ confirm นิดนึงนะครับว่าเขาก็คือริกโทเฟนนะครับจริงๆแล้วมันมีการพูดถึงว่าการ rework หน้าตาเขาสักนิดนึงนะเนื่องจากว่า engine มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เรื่องของปีด้วยอะไรด้วยอาจจะทำให้หน้าตาเขาก็ต่างออกไปในแต่ละยุคในแต่ละไทม์ไลน์นะฮะ แล้วก็ในที่อย่างนี้เองก็ ข้างนอกเหมือนจะเก่าจะพังจะทรุดโทรมแต่ก็นั่นแหละฮะมีในส่วนของ elevator แล้วก็มีการป้องกันที่แน่นหนาเลยนะฮะ
I swear to you, Sam! You'll never be free!
โอเค ก่อนที่เราจะไปถึงในซีนถัดไปนะฮะ จริงๆ วิดีโอมันเพิ่งออกมาเนาะ แล้วก็ตอนแรกมันไม่มี auto generated caption นะครับ แล้วผมเองก็พยายามฟังหลายรอบแต่กลัวว่าจะฟังผิดเหมือนกัน ซึ่งผมก็จะขอเชื่อในตัว auto gen cap subtitle ที่ขึ้นมานะตอนนี้แล้วกันนะฮะเขาบอกว่าเขาสาบานเขาจะไม่ปล่อยให้ลูกหลุดออกไปได้นะครับซันนั่นเองนะ ตอนแรกผมอาจจะฟังไปแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นแซมหรือเปล่าหรือเป็นใครหรือเปล่านะ แต่ก็ กลายเป็นว่าเป็นลูกของเขา นะครับ เจ้าตัวพลังงานสีม่วงมาเป็นหมอกมาเป็นควันนะครับ ที่จัดการด็อกเตอร์คนที่อยู่ในวิดีโอไปตอนแรก เอ้ย อยู่ในจอไปในตอนแรกนะครับ แล้วก็มาจัดการริโทเฟนที่อยู่ในลิฟต์นะตอนนี้ด้วยนะครับ โดนดึงขึ้นไปบนเพดานของลิฟต์แล้วก็หายไปเลยนะฮะ รวมไปถึงตัวหมอกเนี่ย ก็พยายามเลื้อยมาทำลายตัวปืน Wonder Weapon ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะสื่อในมุมที่ว่าไม่ต้องการให้มันมีอะไรบางอย่างที่สามารถจะทำร้ายสิ่งที่อยู่ด้านหลัง หรือว่าห้องที่ลิฟต์ตัวนี้มาส่งไปอีกทีนะฮะ
But Edward, I already am.
แล้วเจ้าตัวลูกกลมๆนี้นะครับ ก็ปล่อยควันหรือหมอกสีม่วงออกมานะฮะเขาก็พูดออกมาว่า I already am ในที่นี้คือเหมือนกับฉันได้ถูกปลดปล่อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เสียงมันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ generated ออกมาอีกทีนะครับ แต่คิดว่าด้านในเนี่ยอาจจะเป็นลูกชายของริกโทเฟนนะครับ ที่เราเห็นกันใน cutscene ตอนต้นนะครับ ที่อยู่ในรูปภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้นตอของโปรเจกต์เจนัสที่เอ็ดเวิร์ดริกโทเฟนตั้งใจจะทำไว้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่เอาเป็นว่าช่วง 2 เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ณวันนี้นะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกันกับการที่เขาได้สูญเสีย ลูกและเมียไปนะครับ รวมไปถึงอาจจะก่อตั้งในส่วนของสถานที่ที่ Liberty Fall ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันค่อนข้างมีช่องว่างระหว่าง Call of Duty Cold War ช่วงที่ Requiem นั้นได้ทำ Operation ในการปิด Aether Rift นะฮะ แล้วก็เว้นมาถึงช่วง 5-6 ปีนี้ 2 เดือนก่อนที่จะถึงในส่วนของอีเวนต์วันนี้นะครับ แล้วก็ 1 วันหลังจากนี้ที่ Terminus Island ด้วยอีกทีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวค่อนข้างจะถูกปูมาใหญ่เยอะ มากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คงจะต้อง pay attention กันนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับว่า แต่ละคนนั้นจะมีบทแล้วก็มีความเชื่อมโยงอะไรกันยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตนะฮะ เราอาจจะรู้ชะตากรรมตัวละครบางตัวแล้วนะครับ ว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่อยู่รอดหรือว่าอาจจะลงเอยยังไงนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในอดีตเนี่ยมันจะส่งผลต่อในอนาคต แล้วก็อาจจะขยายเรื่องราวให้มัน กว้างยิ่งใหญ่ขึ้นไปยิ่งขึ้นอีกทีด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ2 map แรกที่จะออกมาใน Call of Duty Black Ops 6 นะครับ นั่นถือเป็นทั้งหมดที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องราวของ Call of Duty Zombie นะครับ อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ก็จะมี Closed Beta Test Multiplayer ของ Call of Duty Black Ops 6 ทางช่องผมเองก็หวังว่าจะมีคอนเทนต์มาฝากกันนะครับ ก็จะ test ในส่วนของ performance ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PS4 และ PS5 มาให้ชมกันเหมือนเช่นทุกๆ ปีที่ผ่านมา เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ